สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมศุกร์ 26 กันยายน 2568 และอย่างที่เห็นครับเขมรยังคงกวนอวัยวะทั้งเบื้องสูงและเบื้องต่ำของคนไทยอย่างไม่เลิกรา มีการขนย้ายมีการเคลื่อนมีการเสริมกำลังทั้งคนและอาวุธเข้าสู่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันการเมืองของไทยเองได้นายกรัฐมนตรีแล้วได้คณะรัฐมนตรีแล้วคำถามคือเอ๊ะฝ่ายความมั่นคงนายกรัฐมนตรีจะนั่งบัญชาการเองหรือไม่จากทุกครั้งทุกรัฐบาลที่มีรองนายกคุมความมั่นคงรวมไปถึงปรากฏการไหลเข้าภูมิใจไทยแบบทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผยจะส่งผลให้ภูมิใจไทยกลับมากล้าแข็งที่สุดในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่าทั้งหมดนี้แหละครับผมจะคุยกับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณหมอระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้องถามก่อนคุณหมอ
ครับผม
ก่อนที่ไปเรื่องการเมือง ในฐานะเป็นประชาชนคนไทยแล้วก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถามจริงเขมรงวดนี้มันกวนเหลือเกินอยากจะตบเกรียนเขมรบ้างไหม
<laughs> คืออย่างนี้ฮะ เขมรนี่หนึ่งเขารู้ว่า อำนาจทางการทหารนี่เขาเทียบกับเราไม่ได้ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ ยกที่แล้วตายไปกี่พัน เห็นไหมฮะ
ถ้าตามทรัมป์ก็ 2,000 ตามกองทัพไทยก็
ใช่ครับ
3,000 ถึง 5,000
ใช่ครับ
แต่ถ้าตามฮุนเซนนะที่มาลีพูดนะตาย5คน
ใช่ครับก็ กำลังทหารมันเทียบกันไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำเพื่ออะไร ทำเพื่อคะแนนเสียง ทำเพื่อ กระแสนิยมในตัวฮุนเซนที่มันตกต่ำ อันนี้ก็คือ แล้วอาจจะมีชนวนสำคัญที่สุดก็คือความขัดแย้งไม่ลงตัวผมโยชน์กับคุณทักษิณหรือไม่ ซึ่งอันนี้เป็นชนวน มันเป็นชนวนความขัดแย้งของสองตระกูลตระกูลฮุนกับตระกูลชิน แต่มีผลต่อทั้งสองประเทศหรือไม่
ฮะ
ที่มาของการเกิดปัญหา
ครับ
ดังนั้นถ้ามันมีที่มาเพียงแค่นี้เนี่ย ผมว่านะสนสุดท้ายอนุทินเอาอยู่
เอาอยู่ไหม
ผมว่าเอาอยู่สุดท้ายนะ
ก็ต อนนี้ตระกูลฮุนยังอยู่ดีปีสุขแต่ตระกูลชินนี่ขอโทษนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ข่าวออกมาช็อกตายเลยอ่ะจะมาคุมคนลอกท่อตอนแรกอ่ะอ้าว
ครับ ครับ
คือแบบอึ้งแม่ นะเดี๋ยวเราจะคุยกันแต่เอาเป็นว่า
ครับ
ในฐานะประชาชนคนไทยอย่างที่บอกเห็นแล้วมันคันพูดตรงๆอ่ะหงุดหงิดไหมหงุดหงิดเขมรอ่ะ
ครับ ครับ เออ ถ้าเอาตามใจวัยรุ่นเนี่ยนะ หลายคนเสนอว่าบุกยึดเกาะกงเลยไหม บุกยึดดินแดนทุกอย่างที่เขาไม่หาอะไรเงี้ยยึดกลับหมดเลยไหม ผมว่า ทำแค่ 3-4 วันก็ยึดได้หมดแล้วครับถ้าใช้กำลังทหารจริงๆนะ แต่สังคมโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับเราจะทำงั้นมันจะมีประโยชน์ไหม คนจะต้องตายจำนวนมหาศาลเพราะไปยึดก็เราต้องตายเหมือนกันนะเขาก็ต้องตายเหมือนกัน
เข้าใจ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคิดอีกมุมมองหนึ่งว่าเรื่องเขมรควรจะแก้อย่างไร ที่ไม่ใช่ว่าแหมมันกวนตีนจริงๆเลยนะ
<laughs> จริงคือเอาให้มันจบสิ้นกระบวนความเดี๋ยวเราจะกลับมาว่ามันแก้ยังไงแล้วเราจะวางแผนกันยังไงสำหรับฝ่ายการเมือง
ครับผม ครับ ครับ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะวัยรุ่นบอกว่าบุกยึดเกาะกงไปเลยเอา 4จังหวัดคืนกลับมาถล่มก็ผมก็ไม่เห็นด้วย
ครับ ใช่ ครับ
เอามาทำไมครับ เอาดินแดนเข้ามาคือไปเอาคนเข้ามาด้วยแล้วดูคุณภาพสิ
ใช่ครับ ครับผม
ขออภัยผมพูดแค่นี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีคุณไปคิดเอาเอง
ใช่
อย่าไปเอามาเลยเชื่อเหอะ
ใช่ ใช่ครับ
อะไรที่มันผ่านมาทุกวันนี้เอาที่มัน
ใช่
ผิดจาก1 ต่อ 50,000 เราไปก็เอากลับมาให้หมดก็โอเคแล้วนะ
ใช่ใช่ ครับผม
ทีนี้กลับเข้ามา ประเด็นก็คือว่าณขณะนี้เรามีคณะรัฐมนตรีครบเรียบร้อย
ใช่ครับ
เหลือแค่การแถลงนโยบาย
ครับ
อันนั้นจะเรียกว่านับหนึ่งแบบเป็นทางการแต่ตอนนี้เขานับหนึ่งแล้ววันนี้เข้ากระทรวงกันเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงไม่มีเหรอคุณหมอ
ใช่อันเนี้ยคือผมคิดว่านะ ครั้งนี้ชัดเจนว่า นายก คุมความมั่นคงทั้งทหารตำรวจกรนเองหมด
นั่งเอง
นั่งเองหมดแสดงว่า ต้องมีแผนเด็ดอะไรสักอย่างเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นเขาต้องเอารอง นายกคุมความมั่นคงสักคนหนึ่ง
ตอนแรกคนนึกว่าคุณโสพลจะมานั่งคุมความมั่นคงเอ้ยไม่ใช่พอแบ่งงานออกมาแล้วไม่มี
ครั้งนี้นะ ใช่ครับ ใช่ ไม่ใช่ ใช่ครับคราวนี้ผมวิเคราะห์อย่างนี้นะฮะ งานนี้ ครูใหญ่แห่งบุรีรัมย์และอนุทินยิงปืนนัดเดียวได้นก 3 4 5 ตัวเลยครับเรื่องนี้การที่ไปคุมความมั่นคง
เอายังไงยังไงยังไงไหนไหนคุณเนทินเดี๋ยวนี้เขาเรียกอย่างนี้นะ
เนทิน
คุณเนทิน
<laughs> คุณเนทิน
<laughs> อ่ะถูกไหมถูกไหม
ใช่ใช่
คุณเนทินเขามีแผนยังไงยิง3
คุณเนทิน
4 5 6เนี่ย
คืออย่างนี้นะฮะณวันนี้จะเห็นว่ากระแสในโซเชียลเนี่ย คนรุ่นใหม่ สมัครเป็นทหาร เด็กผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวนี้คนในสเปคต้องทหารเท่านั้นแสดงว่ากระแสจากสงครามที่เกิดขึ้นแม้ว่านิดเดียวเนี่ยนะ มันก่อให้เกิดกระแสรักชาติ ขึ้นมาในประเทศไทยอย่างมาก คราวนี้ ถ้าเกิดจังหวะนี้อีก4 เดือนยุบสภาเนี่ย คุณเนทินต้องคิดแล้วว่าจะเอาอะไรที่จะหาเสียงให้ตัวเองขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศได้ในการเลือกตั้งอยู่6 เดือนข้างหน้า
คือพรรคนี้เขาถนัดนะ ปี62เขาใช้กัญชาจำได้ไหม
ใช่ใช่
แต่ปี66จำไม่ได้แล้วว่าเขาใช้อะไรแต่รอบนี้พี่หมอกำลังบอกว่าเรื่องเขมรนี่แหละ
เขาจะต้องใช้ 3-4 เรื่อง ที่จะยกระดับ พรรคภูมิใจไทยมีพิเศษคือมีบ้านใหญ่มีสสในเขตเป็นหลักบัญชีรายชื่อเขาได้แค่คนสองคนนิดเดียว
ปี66นี่รู้สึกจะ3คนแค่นั้นเอง3 คน
ใช่แค่นั้นเองพรรคประชาธิปัตย์ได้3เขาเองรู้สึกจะได้1หรือ2เอง นะแต่ว่าบิ๊กป้อมได้คนเดียว
ใช่พลังประชารัฐได้คนเดียว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครั้งเนี้ย ถ้าเขาคิดจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเขาต้องได้บัญชีรายชื่อน้อย10คน15คนเพราะฉะนั้นต้องคิดแล้วจะวางแผนอะไรที่สร้างกระแส เปรียบเทียบกับคุณทักษิณในสมัยก่อนนะทักษิณเนี่ยกระแสตัวคุณทักษิณ คนรวยมาแล้วไม่โกง คนมีความสามารถมันทำให้กระแสขึ้นจนกระทั่งคุณทักษิณได้ 200-300 เสียง แล้วก็มีการควบรวมนะรวมพรรคบิ๊กจิ๋วรวมอะไรเข้ามาเพราะฉะนั้นแผนเนี้ย ไม่เกินความสามารถของคุณเนทิน ดังนั้นผมคิดว่าแผนนี้เขาจะทำนี้นะฮะ
อืม
ยิงทีได้นกหลายตัวเพราะอะไรรู้ไหม ในช่วง4 เดือนนี้เขาปลุกกระแสรักชาติรักชาติรักแผ่นดิน
อืม
ผลคืออะไรฮะ เพื่อไทยตายสนิท เพราะการปลุกกระแสรักชาติเวลาหาเสียงเขาเปิดคลิป ได้เพราะว่าอยู่ในกระแสเราต้องรักชาติต้องสู้เพื่อบ้านเมืองถูกไหมฮะ พรรคเพื่อไทย ภาคอีสานเนี่ยผมว่า อยู่ในอีสานใต้เนี่ยแทบจะไม่เกิดเลย
อืม
นะฮะข้อที่สอง
ฮะ
พรรคประชาชนจะเป็นคู่แข่งกับพรรคภูมิใจไทยจะชิงอันดับหนึ่งอันดับสองในคราวหน้า คำถามก็คือว่า มีทหารไว้ทำไม จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนเลือกตั้ง
คำพูดของนายสหัสวัตรคุ้มคงชลบุรีพรรคประชาชนขออภัยนะครับที่เขียนว่ากองทัพส้นตีนไอ้นั่นน่ะโดนแน่ๆ
ครับ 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 เยอะแยะ เยอะแยะเลยฮะ
ไอ้นั่นน่ะโดนแน่ๆ
เพราะฉะนั้น ยิงปืนนัดเนี้ยมันได้ในการได้คะแนนเหนือพรรคประชาชนด้วย เห็นไหมฮะนกตัวที่สองที่ได้
คือถล่มเพื่อไทย
ส่วนเพื่อไทย
แซงพรรคสีส้ม
เสียงสีส้มจากประเด็นนี้ แล้วประชาชนก็พูดกันเยอะเรื่องว่ามีทหารไว้ทำอะไร เห็นไหม
ฮะ
สามสิ่งที่จะได้ก็คือว่า เวลามันสร้างกระแสขึ้น พรรค ภูมิใจไทยซึ่งไม่เคยมีกระแสเห็นไหมพอเลือกพรรคภูมิใจไทย 1% 0.5% ตอนเนี้ยพออนุทินเป็นนายกมันจะเริ่มขึ้นแล้วครับผมคิดว่าภายใน4 เดือนเนี่ยกระแสที่อยากจะเลือกพรรคภูมิใจไทยอาจจะขึ้นถึง 10% ถึง 20%
เอาตรงนี้ก่อนนะ
ครับผม
พี่หมอบอกว่าตอนนี้สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยต้องการเรื่องเขตเนี่ยเขาบ้านใหญ่เขาชัดละเขาอาจจะได้
ใช่ฮะ
70-80 อะไรเรายังไม่รู้หรือ 100เลยแต่เขาอยากได้บัญชีรายชื่อสัก15ถึง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ฮะ
20แต่โพลล่าสุดอ่ะคุณอนุทินเนี่ยไปแล้วถึง 11% ถ้าตีออกมาคือ11คนแล้วนะ
ใช่ครับ นั่นคือคุณอนุทินแต่ไม่ใช่โพลพรรค
อ๋อภูมิใจไทยยังต้องกระชากขึ้นมาให้ได้
ยัง ใช่ต้องกระทำกันได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือนกตัวที่3ตัวที่4ที่เขาจะได้ คราวนี้ผมคิดว่ายุทธวิธีนะ ถ้าจะประสบสำเร็จในการสร้างชื่อของภูมิใจไทยในเรื่องเขมรเนี่ยต้องเป็นยังไง ผมพูดถึงคำตอบสุดท้ายเลยมันต้องออกมาว่าหนึ่ง เราเอาดินแดนของเรา บางส่วนคืนมา โดยไม่ได้รบกันกับเขมรถ้ารบก็รบกันนี่หน่อย ที่เขมรกวนตีนเนี่ยถ้าเกิดมันเกิด มีปืนลั่นมั่งอาจจะเกิดมั่งแต่ว่าไม่ต้องทำสงครามใหญ่เพราะไม่มีประโยชน์
อืม
นะฮะคือพูดง่ายๆควรจะจบอย่างสันติ แต่ประเทศไทยต้องได้ดินแดนคืน เช่นที่ไปยึดช่วงนี้อยู่ตั้งหลายฐานถูกไหมฮะ
ฮะฮะ
ยึดเสร็จก็จบแล้ว แล้วก็ที่บ้านหนองจานอะไรที่มันอยู่ในเขตไทยเนี่ย
ไล่กลับไป
ไล่กลับไป
แล้วทำกำแพงเลย
เป็นการทำกำแพงเนี่ยถูกต้องอันนี้ฮะ
อะไรอย่างนั้น
แล้วก็ ปลุกกระแสนิยมขึ้นมา
อืม
ชาตินิยม ถูกไหมฮะแล้วที่สำคัญสังเกตไหมฮะ เรื่อง MOU 43 44 ปกติแล้วถ้าอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยเขาเคยคิดจะยกเลิกเขาก็มีมติครม.ออกมายื่นสภาจบ ยกเลิกไปเลย
แต่เรื่องนี้ เดี๋ยวทีละเรื่อง
ใช่
3-4 อย่างที่เขาจะทำ
ใช่คราวนี้ทำไมเขาถึงประกาศว่าจะทำ ประชาพิจารณ์
ประชามติเนี่ยคนแคลงใจทันทีเลยนะ
ประชามติ เห็นไหม ก็นี่ไงฮะสร้างกระแสไงฮะเพราะว่าเราจะทำประชามติเรื่อง MOU 43 4มันต้องมีการพูดว่ารัฐบาลไหนเป็นคนไปเซ็น พรรคประชาธิปัตย์ตายพ้รรคเพื่อไทยตาย
โอ เขาเรียกพี่หมอไปเป็นกุนซือเขาเหรอ
เห็นไหมฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ
เข้าใจละ
ถูกไหมฮะ
คือตอนแรกคนแคลงใจคุณผู้ชมว่าสสภูมิใจไทยตอนที่ยังเป็นฝ่ายค้าน
ใช่
จุดประเด็นว่าเฮ้ยเรายกเลิก MOU 2543 2544
จะยื่นยกเลิก
ใช่ไหมแต่รองประธานสภาเลื่อน เราพูดกันก่อนรองประธานสภาของเพื่อไทยไม่ยอมเลื่อน
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้มาเป็นรัฐบาล ดันมาบอกว่าจะทำประชามติ
ใช่
คนมอง แรกๆก็บอกว่าเฮ้ยตอนแรกบอกจะเลื่อนทำไมตอนนี้ถอยอ่ะ
ทำไม ใช่
แต่พี่หมอบอกไม่ใช่ไอ้ทำประชามติเอาไว้ขยี้
ไม่ใช่ ขยี้ครับเพราะว่าต้องศึกษาต้องมีการออกทีวีกันหมดว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันก็จะออกมาข้อเสียเยอะแยะหมดแล้วใครเป็นคนทำ พรรคไหนเป็นคนทำตายทั้งประชาธิปัตย์ ตายทั้ง เพื่อไทย เห็นไหมฮะ
สีส้มเองก็อีหลักอีเหลือ
สีส้มเองจะถูกตีเรื่องว่ามีทหารไว้ทำไม
ไม่คือก็อีหลักอีเหลือว่า
ใช่
ถ้าภูมิใจไทยรณรงค์ว่าให้ยกเลิก
ใช่
ไอ้เราจะทำยังไงวะเนี่ย
ใช่
<laughs> เราจะยอมตกขบวนด่าอีกไว้ว่ามีทหารไว้ทำไม
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องเห็นไหมฮะยิงนัดเดียวได้นกกี่ตัวเพราะฉะนั้นผมจึงเก็บไม้เนี่ยให้อนุทินคุมความมั่นคงเองเลย
คือนั่งควบเลย
นั่งควบเพื่อจะชื่อเสียงก็คือคุณอนุทินเป็นคนปักธงผู้นำของประเทศ ยึดแผ่นดินคืนประเทศไทย
ฮะ
แล้วยึดได้อย่างสันติไม่ต้องมีใครตายด้วย ก็คือยึดไอ้ที่ตกลงไว้ชัดเจนแล้วฮะไอ้ที่ยังก้ำกึ่งก็ปล่อยไว้ก่อน
แต่ แสดงว่าบทเนี้ยเข้าใจว่าท่านนายกจะเล่นเนียนนะ
ครับ
เมื่อ3 วันก่อน
ฮะ
ใครจะเปิดด่านหมาที่ไหนจะกล้าเปิด หนูยังไม่กล้าเปิดเลยจำได้ไหม
ไม่อันนี้ถูกต้องตามบทนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องแบบว่าทหารเป็นผู้
แล้ว ถูก
จัดการต้องปิดด่านแน่นอนเพื่อที่จะเวลาต่อรองให้มันจบไง
ฮะ
จบสุดท้ายทั้งสองฝ่ายต้องถอนทหารออก ถูกไหมฮะทั้งสองฝ่ายต้องถอนทหารออกแต่ต้องจบตรงว่าเราต้องได้ดินแดนบางส่วนของเราเอาคืนมา
ฮะ ถูก เท่ากับว่านี่คือแผนพาภูมิใจไทยขึ้นที่หนึ่งนะ
ถูกต้องนี่คือแผนสำคัญด้วยถึงคุมเอง
ใช่ไหม แล้วดอกเมื่อวานเนี้ย
ครับ
ให้พี่หมอพูดหน่อยสิที่ผู้สื่อข่าวไปถามว่าเขมรมันกวนเท้านี่แหละ
<laughs>
ปืนลั่นปืนลั่นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่ต้อง ลุยอ่ะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเขามาถามท่านนายกถูกไหมท่านนายกต้องแต่แกบอกว่า
ใช่
ลุยไปเลย
ใช่
ไม่ต้องหันมามองหลังโอ้โหนี่มันได้ใจไหม
นั่นแหละก็คือ เริ่มปฏิบัติการที่จะสร้างกระแสชาตินิยมขึ้น นะฮะแต่ผมคิดว่าการสร้างของเขานี่เขาก็น่าจะคิดว่าเอาพอเหมาะพอสมอย่าถึงขั้นที่ต้องรบกันแบบ สงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาเต็มรูปแบบคงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ปืนลั่นบ้างอาจจะมี
ผมว่าแกคงประเมินอย่างนี้
ใช่ครับ
ที่พูดทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่เอง
ใช่
ถ้าเองกวนไม่เลิก
ใช่
เองยังยิง BM 21แบบครั้งที่แล้วอันนี้เองโดนเต็ม
ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าเองยังลั่นป้องเป้งป้องเป้งเอามาลีมาโกหกโอเค
อันนี้ไม่ว่ากันใช่
อันนี้ไม่ว่ากันถูกต้องนะ
ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชม เรายังต้องมาถามว่านอกจากเรื่องความมั่นคงนอกจากเรื่องเขมรเนี่ยพาภูมิใจไทยขึ้นที่หนึ่งเนี่ย
ใช่
มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้น
ใช่ครับ
เรื่องปากท้องไปรอดไม่รอดเดี๋ยวกลับมาครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ